หลังจากสถานการณ์ที่อาร์เซนอลสามารถชนะลิเวอร์พูลได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้การแข่งขันในเรื่องของการลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษเนี่ยกลับมาสนุกคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูกันตามหน้าเสื่อดูตามหน้าตารางคะแนนเนี่ยนะครับก็น่าจะต้องบอกว่าเป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลสามทีมนี้แหละครับที่จะไล่บี้แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยกันหน่อยครับว่ามา สถานการณ์ของทั้งสามทีมนี้ณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างโปรแกรมการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องต้นเดือนมีนาคม ห้าหก เกมต่อจากนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างและพวกเขาเนี่ยถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยหน้าตาของตาราง premierleague จะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ชวนคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับแล้วก็คลิปนี้ครับสำหรับแฟนๆหลายๆทีมนะครับที่ชื่นชอบฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับก็มาติดตามกันได้นะมาช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อยว่าเอ้ยสถานการณ์การลุ้นแชมป์ premierleague ปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับและสำหรับช่องนี้ก็อาจจะเน้นไปที่อาร์เซนอลหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าช่องนี้อาร์เซนอลทั้งใจกันทั้งช่องฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะเป็นมุมมุมฝั่งอาร์เซนอลหน่อยก็แล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยผมเอาข้อมูลต่างๆนานามากางมากางแบบกางแผ่ให้ดูนะครับแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันหน่อยซินะครับว่าการไล่ล่าแชมป์ปีนี้เนี่ยมันจะสนุกสนานในมุมไหนบ้างนะครับแต่ว่าก่อนจะไปพูดคุยกันนะครับอยากฝากทุกคนให้ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าแชมป์ premierleague สำหรับคุณคุณคิดว่าจะเป็นใครบ้างนั่นเองนะครับมาว่าแล้วเรามาลุยกันเลยครับพูดถึงสถานการณ์ของ premierleague กันก่อนนะตอนนี้เนี่ยเดินทางมาเกินครึ่งฤดูกาลละนะครับแล้วก็หน้าตาของตารางคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างบอกอะไรเราได้หลายอย่างนะครับก็ผมพาไปดูอันดับตารางคะแนนของฟุตบอล premierleague กันก่อนแล้วกันนะครับแน่นอนครับตอนนี้จ่าฝูงเป็นของลิเวอร์พูลครับเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับตามมาด้วยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นน้อยกว่าจ่าฝูงหนึ่งนัดนะครับเล่น ยี่สิบสอง เกมมี สี่สิบเก้า คะแนนเช่นเดียวกับอันดับที่สามนะคืออาร์เซนอลครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นเท่าลิเวอร์พูลนะคือ ยี่สิบสาม เกมมีแค่ สี่สิบเก้า คะแนนนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ของทีม สาม ทีมนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเก้าอี้ดนตรีได้เลยนะครับถ้าทีมไหนพลาดมีโอกาสโดนแซงมีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำนะครับถ้าทีมไหนที่สม่ำเสมอก็มีโอกาสที่จะแซงได้เลยนะครับเกมเดียวสัปดาห์เดียวจ่าฝูงมีโอกาสเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดูตรงนี้เนี่ยถ้าซิตี้เล่นโปรแกรมตกค้างที่มีอยู่นะครับจาก สี่สิบเก้า คะแนนเนี่ยถ้าเกิดเขาได้ สาม คะแนนเนี่ยนะครับเขาจะแซงเป็นจ่าฝูงที่ ห้าสิบสอง แต้มทันทีนะคะแนนก็จะเป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบเก้า ตามลำดับนั่นเองนะสำหรับอาร์เซนอลก็เรียกว่ามีมีตามเยอะหน่อยก็แล้วกันนะฮะถ้ายิ่งซิตี้นำได้นะอาร์เซนอลก็จะกลายเป็นตามอยู่พอสมควรเลยนะครับนะอ่านี่คือสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของโปรแกรมต่างๆนานานะครับที่จะ ที่จะทำให้มีการรบกวนสมาธิหน่อยแล้วกันนะในเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องเดือนมีนาคมนะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่สำคัญมากๆในการแข่งขันฟุตบอลของยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในเดือนเดือนนี้นะครับมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเล่นฟุตบอลยุโรปต้องเล่นนะครับฟุตบอลถ้วยก็ต้องเล่นด้วยเหมือนกันลิเวอร์พูลมีนัดชิงคาราบาวคัพนะฮะในช่วงปลายเดือนนะครับขณะที่อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทั้งทั้งคู่เลยนะครับต่างก็มีโปรแกรมในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมารบกวนด้วยเหมือนกันและสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขามีโปรแกรมถ้วยเนี่ยเยอะกว่าอาร์เซนอลนะถ้าไล่เรียงนะอ่ะผมไล่เรียงทีละทีมเลยดีกว่าในเรื่องของถ้วยที่ยังเหลืออยู่ในมือนะครับลิเวอร์พูลก่อนหงแดงจ่าฝูงครับปีนี้ลุ้นสี่แชมป์ครับเป็นลุ้นสี่แชมป์ที่ลุ้นจริงๆนะครับไม่ใช่ลุ้นแบบ แบบแบบแบบฉาบฉวยนะครับที่บอกว่าลุ้นจริงๆเนี่ยเพราะว่ายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์หมดเลยนะครับ Premierleague เป็นจ่าฝูงอยู่จะบอกว่าไม่ลุ้นคงไม่ได้นะครับคาราบาวครับอันนี้เข้าชิงเลยนะครับก็เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่โอ้โหอีกอีกอีกก้าวเดียวอีกแมตช์เดียวก็เป็นแชมป์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะฮะก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะครับเพราะว่าอย่าง เอฟ เอ คัพเนี่ยก็เล่นนะครับในรอบที่ห้านะครับกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในช่วงปลายเดือนนี้เหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของ ยูโรปาลีกนะครับพวกเขาก็มีโปรแกรมที่จะต้องทำการแข่งขันด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลครับมีทั้ง premiere league คาราบาวครับ เอฟ เอ ครับยูโรปาลีกสี่ถ้วยเลยนะครับนะส่วนอาร์เซนอลครับตอนนี้เหลืออยู่แค่สองรายการเท่านั้นนั่นก็คือ premiere league นะครับตอนนี้ณตารางคะแนนอยู่อันดับที่สามนะครับขณะที่ ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็เป็นถ้วยที่อาร์เซนอลต้องการด้วยอีกหนึ่งถ้วยเนี่ยนะก็อยู่ในสถานการณ์ที่เข้ารอบน็อกเอาท์แล้วนะครับโดยที่จะเล่นกับทางปอร์โต้นะครับก็ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายอาร์เซนอลก็มีห่วงน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเหลือถ้วยเล่นแค่สองถ้วยครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะก็แชมป์เก่าของหลายรายการเลยเพราะปีที่แล้วเนี่ยได้ทริปเปิลแชมป์นะก็ปีนี้ครับก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกก็เอาเอาเอา premiere league ก่อนนะ premiere league ก็ถ้านับอย่างที่บอกไปถ้าเล่นนัดตกค้างแล้วชนะเนี่ยนับเป็นจ่าฝูงเลยก็ว่าได้นะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะก็เจอกับทางด้านลูตันทาวน์นะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นแชมป์ทั้งหมดนะครับสามรายการนะครับแต่ว่าไม่นับคาราบาวคัพนะคาราบาวคัพนี่ซิตี้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้สถานการณ์ของทั้งสามทีมครับมีความคล้ายคลึงกันก็คือ นอกจาก premiere league แล้วมีห่วงเรื่องฟุตบอลถ้วยด้วยแต่ว่าลิเวอร์พูลดูถ้าจะมี ลุ้นเยอะสุดพวกเขาลุ้นถึงสี่รายการเลยนั่นเองครับทีนี้มาดูรายละเอียดในเรื่องของการลุ้นแชมป์ premiere league เป็นหลักกันก็แล้วกันนะครับในถ้วยอื่นๆผมอาจจะไม่ได้ลง detail นะ premiere league ครับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลครับในเดือนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอ่ะจะต้องทำการแข่งขันนะฮะต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมีนาคมต้นเดือนมีนาเนี่ย ผมนับห้า ห้า ห้านัดละกันนะห้านัดของลิเวอร์พูลต่อจากนี้นะครับจะต้อง ไปเล่นกับเบอร์ลี่ครับเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์เจอเบอร์ลี่แล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เจอลูตันทาวน์แล้วหลังจากนั้นก็เล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ช่วงต้นเดือนนะครับแล้วก็แน่นอนครับช่วงวันที่ เก้า วันที่ สิบ นะครับสัปดาห์แรกของเดือนมีนาเนี่ยเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญของฟุตบอล Premierleague ในฤดูกาลนี้ ซึ่งลิเวอร์พูลได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เล่นในแอนฟิลด์และเจอกับแมนซิตี้ครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงครับผมขออนุญาตขยับไปเป็น หก เกมหลักหกเกมต่อจากนี้เลยนะครับก็จะต้องไปเล่นกับเอเวอร์ตันนะครับในบ้านนะครับแล้วก็เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับเชลเชลซีนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดโอ้โหสามเกมต่อจากนี้เล่นในบ้านหมดเลยนะแล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธครับนะในช่วงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นต้นเดือนครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเองแล้วก็ไปเยือนแอนฟิลด์เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับของซิตี้นี่ผมยกมา หก เกมเลยนะเพราะว่าซิตี้เนี่ยมีเกมตกค้างนะครับคือเขาเขามีโปรแกรมไปเล่นถ้วยไอ้สโมสรโลกด้วยนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีโปรแกรมล่าช้ากว่าเพื่อนอยู่หนึ่งเกมนะเพราะฉะนั้น ซิตี้เลยต้อง หก เกมนะอ่ะพอมาดูตารางแบบนี้แล้วดูโปรแกรมแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันเอ่อนี่นับแค่เฉพาะ Premierleague นะบอกบอกแบบนี้ก่อนนะยังไม่นับบอลถ้วยนะซึ่ง ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยมีทั้งคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับนะฮะแล้วก็ยูโรปาลีกเออซิตี้มี เอฟ เอ ครับอีกอันหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกแซมแซมเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะมันไม่รู้แหละผมว่าไม่มากก็น้อยมันจะมีโปรแกรมมันจะมีผลแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบไหนอย่างไรไม่รู้แต่ว่าถ้านับเฉพาะ Premierleague ห้าเกมต่อจากนี้ถ้าซิตี้หกเกมต่อจากนี้เนี่ยตัวแปรตัวหนึ่งที่ผมเห็นเลยก็คือการเล่นในบ้านและก็การเล่นนอกบ้านครับซิตี้ครับหกเกมของพวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านถึงสี่เกมครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยห้าเกมเนี่ยได้เล่นในบ้านถึงสามเกมและอาร์เซนอลห้าเกมได้เล่นในบ้านแค่สองเกมเท่านั้นถึงแม้ว่าโปรแกรมต่างๆนานาเนี่ยจะดูว่าอาร์เซนอลเบากว่านะแต่ว่าเป็นการเบากว่าที่เล่นเกมเยือนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับต้องเยือนเวสต์แฮมเยือนเบอร์ลี่เยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยได้เล่นในบ้านมากเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกันนะครับมีไปเยือนที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แหม Premierleague มันจะชอบมีอะไรทำนองนี้ครับหนึ่งทีมที่จะต้องเจอกับทั้งสามทีมในโปรแกรมห้าเกมที่จะต้องเจอเนี่ยนะครับก็คือทีมเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับนะฮะใช่แล้วครับนะเบรนท์ฟอร์ดอาจจะเป็นตัวแปรก็ได้นะครับถือถ้าเบรนท์ฟอร์ดไล่ตบสักทีมหนึ่งขึ้นมาในสามทีมนี้เนี่ยอาจจะเกิดความความเหลื่อมล้ำขึ้นมาทันทีอาจจะเกิดอาจจะเกิดความเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาทันทีนั่นเองนะครับอีกตัวแปรหนึ่งนะครับนั่นก็คือทีมที่แต่ละทีมเจอนะครับถ้าถามผมนะอย่างที่ผมบอกไปว่าแล้วก็คือเล่นนอกบ้านในบ้านเนี่ยผมว่าซิตี้ได้เปรียบมากสุดแต่ว่าถ้าพูดถึงทีมใหญ่อะบรรดาทีมแบบ Big Six อะไรแบบเนี้ยซิตี้กลายเป็นทีมที่จะต้องเจอกับทีมใหญ่มากที่สุดครับจะต้องเจอทั้งเชลซีแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูล สาม จาก หก เกมเลยนะครับ สาม เกมเนี่ยนะครับหกเกมเนี่ยต้องเจอทีมใหญ่ถึง สาม เกมเลยนะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นงานไม่ง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะ ขณะที่อาร์เซนอลครับเจอแค่ เวสต์เจอเวสต์แฮมก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบโหดร้ายมาก แต่เวสต์แฮมก็กดอาร์เซนอลมาแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็เจอกับนิวคาสเซิลที่กดอาร์เซนอลมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมยาก สอง เกมแล้วกันสำหรับอาร์เซนอลนะ แต่ก็ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับซิตี้แล้วเนี่ยผมว่าซิตี้แอบแอบยากกว่านะ ต้องเจอทั้งแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเองครับพวกเขานี่เรียกว่าทางสะดวกโยธินมากเลยครับเกมหนักสุดก็คือเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับที่เหลือเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเข้าเบรกของเยเกนคล็อปแล้วเนี่ยผมว่าได้ สาม แต้มแทบทุกเกมนะครับผมในความเห็นผมนะผมว่าเกมที่จะเป็นชี้ชะตาใน ห้า เกมของลิเวอร์พูลคือเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมคิดอันนี้ในความเห็นผมส่วนตัวนะลิเวอร์พูลน่าจะยังเป็นจ่าฝูงยาวๆในเดือนกุมภาพันธ์นะครับต่อเนื่องไปจนถึงเดือน ต้นเดือนมีนาคมเลยนะครับจะเสียจ่าฝูงหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่เกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับนะถ้าถ้าเป็นไปแบบที่อาร์เซนอลอยากให้เป็นก็คือวัดวาไปเสมอไปนะหายกันไปคนละสองแต้มนะครับนี่คือนี่คือสถานการณ์ที่อาร์เซนอลอยากได้นะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องเก็บทั้ง ห้า เกมที่มีอยู่ในมือให้ได้นะครับเพื่อที่จะ ไปได้เปรียบหน่อยก็แล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องไปวัดกับทางด้านซิตี้ด้วยนะครับว่าซิตี้เขาพลาดหรือเปล่าอย่างไรไหมนะครับนะก็สำหรับซิตี้เองเนี่ยโหถ้าเขาเข้าเบรกแล้วเนี่ย ทีมไหนก็หยุดไม่ได้ผมใช้คำนี้เลยก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องดูกันไประยะหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าซิตี้จะมีสะดุดบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นแพ้ในความเห็นผมนะเพราะว่าโปรแกรมซิตี้ ค่อนข้างโหดและถี่นะครับค่อนข้างโหดก็คือเจอทีมเจอทีมใหญ่เยอะนะครับแล้วก็ถี่ก็คือมีเกมกลางสัปดาห์รบกวนตลอดเดือนกุมภาจนถึงเดือนมีนาเลยนะครับทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องของการทำนายทายผลหน่อยครับมีบริษัทอย่างออปต้าครับนะที่เป็นบริษัทเก็บสถิติในเรื่องของข้อมูลกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอล premiere league อังกฤษครับมีการทำนายทายผลหลายขยักนะครับผมพาไปดูแค่สองขยักก่อนนะครับขยักที่หนึ่งก็คือก่อนฤดูกาลนะครับก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นครับออปต้าครับมีการทำนายเอาไว้นะครับว่าทีมที่น่าจะได้แชมป์ฟุตบอล premiere league อังกฤษครับนั่นก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านั่นเองนะครับมีโอกาสป้องกันแชมป์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่รองแชมป์เก่าอย่างอาร์เซนอลเป็นอันดับสองครับมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิเวอร์พูล สามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับอย่างน้อยออปต้าณเวลานี้เนี่ยทำนายทายทักได้ถูกอยู่นะว่าสามทีมนี้จะเป็นสามทีมลุ้นแชมป์ <laughs> อ่ะนี่คือสถานการณ์ที่เขาทำนายก่อนเปิดฤดูกาลนะครับและล่าสุดนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นครึ่งฤดูกาลมาแล้วนะครับก็เล่นมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เกมแล้วครับออปต้าก็มีการทำนายผลเพิ่มเติมนะครับนะเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนครับ <laughs> เป็นอย่างไรมาดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับอันดับที่สามครับที่ออปต้ามองว่าน่าจะเป็นแชมป์ premiere league ครับนั่นก็คือใช่แล้วครับอาร์เซนอลของพวกเรานั่นเองครับอาร์เซนอลออปต้าประเมินว่ามีโอกาสคว้าแชมป์อยู่แค่ เจ็ด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงต้นฤดูกาลก็ถือว่าเยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นมามาถ้านับเป็นแบบจำนวนเปอร์เซ็นต์การเยอะขึ้นก็เยอะขึ้นเยอะนะเยอะขึ้นมาเท่าตัวเลยนะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ไม่เท่าลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยที่เป็นเต็งสามตอนแรกเนี่ยขยับมาเป็นเต็งสองครับมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาน่าจะคว้าแชมป์เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแต่ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้นั่นเองครับก่อนที่จะไปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของทั้งสามทีมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมขออนุญาตมาแวะขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยกันแล้วกันนะครับนี่เลยครับนี่ครีมกันแดดของเลียนจางครับนี่นะครับก็ใครที่เรียกว่า อยากจะดูแลตัวเองนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับครีมกันแดดเลียนจางครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับบางเบาซึมไวนะครับเป็นครีมกันแดดที่ฟื้นฟูผิวด้วยนะครับสามารถปกป้อง ผิวจากรังสี ยู วี นะครับปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เนี่ยได้ถึง พี เอส พี เอฟ สามสิบห้า บวกนะครับแล้วก็ พี เอ ยี่สิบห้า บวกบวกเลยนะแล้วก็ช่วยกู้คืนผิวเสียให้กลับมาเป็นสภาพดีได้นะครับกันแดดเนื้อกันแดดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แบบ Air Fitting นะครับด้วยนวัตกรรมที่ควบคุมความมันทำให้ผิวสบายชุ่มชื้นนะครับท่านใดสนใจนะครับไปได้ไปหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada แล้วหรือว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เลียนจางได้เลยนะมี Facebook Fanpage ของเขาของเขาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครที่สนใจนะก็บางทีเตะบอลกลางแดดนะผู้ชายเรานี่ไม่ได้เลยนะหน้าพังไปนี่ไม่ดีนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเลียนจางก็ขอบคุณเลียนจางไว้ด้วยนะครับอ่ะมาพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับทั้งสามทีมเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจอยู่อีก สองสาม ประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ มกราที่ผ่านมาไม่มีใครเสริมทัพแบบเป็น big name เลยนะครับไม่มีใครเสริมทัพแบบที่เป็นแบบจัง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 แบบนั้นเลยนะครับทุกคนเนี่ยทุกทีมทั้งสามทีมเนี่ยเชื่อมั่นใน ขนาดทีมของตัวเองนะครับเชื่อมั่นในในในนักเตะรายชื่อที่มีอยู่ที่ซื้อมาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นะครับไม่มีการเสริมทัพแบบแบบเหนียวเหนียวเลยอาจจะเพราะเรื่อง financial fair play หรือเปล่าไม่รู้อาจจะเพราะเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนานาที่มันยังดูคู่ขี้สูสูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบจนเหลื่อมล้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเลยทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาดทีมในช่วงมกราที่ผ่านมาแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่แหมไม่น่าเชื่อครับทั้งสามทีมนี้เนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลหรือว่าครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยพวกเขาประสบปัญหาในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บทั้งหมดเลยทั้งสามทีมเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเจ็บไปมี ห้า หก เจ็ด คนเลยนะครับโซบอสไลโมฮัมเหม็ดซาลาเดียโกอาคันทาร่านะครับรวมไปถึงร็อบโบนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดนะคนนี้หายคนนั้นเจ็บนะครับส่วนอาร์เซนอลเองครับโอ้โหเจ็บไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลอย่างจูเดนทิมเบอร์นะครับโทมัสปาเต้ก็เข้าออกออกนะครับกาเบรียลเชซุสฟาบิโอวิเอรา โทมิยาสึเบนไวท์เลยพวกเนี้ยนะครับก็สลับสลับกันเปลี่ยนสลับกันเจ็บสลับกันหายเป็นตลอดเลยนะครับไม่มีช่วงที่ฟิตพร้อมสมบูรณ์เลยนะครับขณะที่ซิตี้ครับพวกเขาก็มีนักเตะบาดเจ็บคนสำคัญอย่างเควินเดอบรอยนะครับรวมไปถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับสองทีมสองคนนี้นี่เรียกว่าเป็น key man สำคัญของทีมนะและหายพร้อมทั้งคู่แล้วครับ <laughs> ปีศาจกลับมาแล้วจอมมารบลูมันมาแล้วมันมาคนเดียวไม่พอมันพาเควินเดอบรอยมาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เหล่านี้แหละครับนะน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้การลุ้นแชมป์ Premierleague ในฤดูกาลนี้จะสนุกสูสีมากๆนั่นเองครับถึงตรงนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคิดว่าคิดเหมือนออปต้าหรือเปล่าก็คือซิตี้จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ชนิดที่เรียกว่าฉีกคู่แข่งทั้งลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลแบบขาดลอยหรือจะเป็นจ่าฝูงปัจจุบันอย่างลิเวอร์พูลหรือนะครับทีมนอกสายตาอย่างอาร์เซนอลครับจะเป็นแชมป์ Premierleague ปีนี้นะครับก็ลองทำนายทายผลมาเป็นมาเป็นออฟออฟเก่งมั่งอย่างเงี้ยอ่านะฮะแต่ออฟเก่งก็บอกเลยถ้าเก่งทำนายเก่งก็บอกว่าอาร์เซนอลเป็นแชมป์แล้วครับ <laughs> คุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยสิครับอยากรู้จริงๆว่าในสายตาแฟนบอลชาวไทยคิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ Premierleague ณฤดูกาลนี้ทำนายกันเล่นๆครับแล้วเดี๋ยวจบฤดูกาลเรามาลองดูว่าเอ้ยช่วงกลางฤดูกาลเราทำนายทีมนี้ทีมนั้นแล้วเป็นแชมป์ตามที่เราทำนายหรือเปล่านั่นเองนะครับและอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำเสิร์ฟเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ลากันไปแล้วครับเจอกันใหม่อีกทีคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ